ใส่ใจในอิริยาบถยืน โดย ไม่แยกออกเป็นส่วนๆมองภาพรวมทั้งหมด มองอย่างไร มองภาพรวมมองที่ไหน มองภาพรวมมองที่ฝ่าเท้า ฝ่าเท้าที่เรายืนอยู่เนี่ย จะบอกภาพรวมของกายได้ทั้งหมด ใส่ใจฝ่าเท้าจะเห็นอาการของกายได้ทั้งหมด เห็นอย่างไร กายโน้มไปข้างหน้า จะบอกที่ ปลายฝ่าเท้า กายโน้มไปข้างหลังจะบอกที่ส้นเท้า กาย เอียงไปทางซ้ายจะบอกที่ฝ่าเท้าซ้าย กายเอียงไปทางขวาจะบอกที่ฝ่าเท้าข้างขวา ใส่ใจฝ่าเท้าเราจะเห็นทั้งหมดว่ากายเนี่ย ไปทางไหน ถ้า ไปจำนวนมากเรียกว่าเคลื่อน ถ้าไปเล็กน้อยเรียกว่าไหว เนี่ยไหวนิดๆเนี่ย ไหวนิดๆก็ อ่านได้ที่ฝ่าเท้า ไหวไปข้างหน้านิดๆปลายเท้าสั่นสะเทือน ไหวไปข้างหลังนิดๆส้นเท้าสั่นสะเทือนไหวไปข้างซ้ายนิดๆเท้าซ้ายสั่นสะเทือนเนี่ย ไหวไปเท้าขวานิดๆเท้าขวาสั่นสะเทือน นี่คือใส่ใจในอิริยาบถยืน อิริยาบถนอนก็ดูอย่างเดียวกัน แต่อิริยาบถนอนดูเพิ่มได้ ดูลมหายใจเข้าออกได้นะ ดูไปทั่วๆร่างกายได้ อิริยาบถยืนไม่เหมาะแก่การดูอย่างอื่นนะเหมาะแก่การดูอากัปกิริยาอาการของร่างกาย เพียง อย่างเดียว